สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง สีข้าวเนาะ อาบน้ำอาบในให้หลาน เราเตรียมตัวไปโรงเรียน ตอนนี้ 8 โมงเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ข้าว 20 สอบดอกครับ บ่หลายดอก สีข้าว สีข้าวแล้วก็สิเข้าไปเมืองไปซื้อของครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังไปซื้อของอีหยังเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตสีข้าวก่อนครับ 11 โมงก็แล้วดอกพี่น้อง บ่โดนดอก ข้าวบ่หลาย บรรยากาศบ่เป็นตาเฮ็ดเวียกพอดีพี่น้องเอ้ย ฝนตก เป็นตานอนเว้น สวัสดีครับ น้องไอสวัสดีค่ะ สองมือสิ ทำสองมือ น้องไออยู่ไหนกับลุงต่อเนี่ย เซ็นทรัล บันไดเลื่อน บอกว่าลุงดูบันไดเลื่อนก่อน น้องไอไปฮับเอามาแต่ศูนย์เด็กเล็กเนาะพี่น้อง ตอนนี้อยู่เซ็นทรัล พามารับเอาเงินนะครับ ป้ากับลุง ป้าแตนกับลุงเผยเพิ่นฝากเงินมาให้เฮ็ดไอ้สปริงโรลนะครับ ใส่รถ เฮ็ดสปริงโรลเนาะ ต้องมาเอาอยู่เวสเทิร์นนะครับ อยู่เซ็นทรัล พาน้องไอมานำ ไปรับเอาอยู่โรงเรียนเด้นี่ น้องไอบายบายก่อน บายบาย อ่ะ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะก่อน น้องไอเห็นอะไรไหมเอ่ย อะไรน่ะ หันมาพูดกับ นี่ หันมาพูดกับลุงก่อน พาไปบันไดเลื่อน น้องไอใส่รองเท้าไม่ถูก น้องไอใส่รองเท้าใหม่ เกิบกะดำดำ <laughs> บ่ได้เมือเฮือน ไปฮับเอาอยู่โรงเรียนแล้วก็มาโลด เดี๋ยวลุงซื้อให้ใหม่เด้อ เกิบดำอีหลี โอ้ย เด็กน้อยบ้านนอกเนาะ ไป ไปขึ้นลิฟต์ไป เข้าไป
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ Going up.
น้องไอตื่นเต้นไหม น้องไออยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวให้ขึ้นลิฟต์ <laughs> มันยืดยืดยืดไป นี่
ลิฟต์กำลัง
ตื่นเต้นไหม เห็นปลาไหม
เอาคุณนี่น้ำเล่
นั่นแหละน้ำเล เพิ่นว่าน้ำทะเลพี่น้อง โอ้ ไปจับดูสิ จับไหม
จับ อันนี้อามานี่อามานี่อามานี่
นู่นไปดูปลาหน่อย ปลามันว่ายอยู่ใกล้ไหม
นี่ไงปลามันอีกแล้ว นี่นี่นี่มันจะกลัวอยู่
หืม
มันจะกลัวอยู่
ยืนแล้วไงเนี่ย น้องไอไปถ่ายรูปกับหมียักษ์ไหม
หมียักษ์
ไปถ่ายรูปกับหมียักษ์ไป ไปมาเอาเงินก็ลืมพี่น้อง ลืมบัตรประชาชน ใบขับขี่เขาบ่เอาเนาะ เวสเทิร์น มานี่สิ กลัวเหรอ สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนอีกเทื่อนึงนะครับ มาฮอดบ้านล่ะพี่น้อง ว่าสิไปเอาเงินกับน้องไออยู่เซ็นทรัลหว่างหั้นนี่แหละ หั้นบ่ได้ บ่ได้ย้อนหยังติ บ่ได้ย้อนผม อุ๊ย สองสีเลย ผมมักใส่แต่เสื้อแขนสั้นพี่น้อง ลืมเอาบัตรประจำตัวประชาชนไป พอดีไปฮอดครึ่งทางนั่นล่ะ ฮู้ว่ามันบ่ได้เอาไป ก็เลยว่ามันมีใบขับขี่อยู่ เขาบ่เอาใบขับขี่พี่น้อง ของเวสเทิร์นยูเนียน เขาเอาแต่บัตรประชาชน แล้วก็ไทย ID card ในแอปน่ะ เขาก็บ่รับเนาะ เขาเอาแต่บัตรประชาชนตัวจริง ก็เลยพาน้องไอไปส่งของ แล้วก็แวะซื้อของอยู่แมคโครครับ แวะซื้อของอยู่แมคโคร พวกของสิเฮ็ดปอเปี๊ยะนั่นล่ะ ปอเปี๊ยะนี่สิเฮ็ดแจกผู้เฒ่าเนาะ อยู่แถวบ้านนี่แหละ
ผู้เฒ่าเรียกร้องแฮง
ผู้เฒ่าเรียกร้องแฮง แซ่บแฮงพี่น้อง แล้วก็ของเด็กน้อยสิเฮ็ดเป็นเซตบ็อกซ์พี่น้อง สิเฮ็ดเป็นพวกขนมกับนม หรือว่าน้ำผลไม้ล่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่ท็อป อยู่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ อยู่เซ็นทรัลนั่นล่ะ กะเทื่อนี้กะได้สนับสนุนจากลุงเผยกับป้าแตนเนาะ กะขอบคุณลุงกับป้าหลายๆ เด้อครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิอุดหนุนแต่ปอเปี๊ยะนั่นล่ะ ที่แรก แต่ว่าไปคุยกับครูอนุบาลแล้ว ครูโรงเรียนน้องไอเนาะ ศูนย์เด็กเล็ก มันมีแต่เด็กน้อยน้อยเนาะ มันกะกินอันนั้นบ่เป็นครับ เด็กน้อยอะ กิน ของแข็งๆ บ่ค่อยได้ของทอดแบบสปริงโรลปอเปี๊ยะนะ ก็เลยสิเฮ็ดเป็นเซตบ็อกซ์ใส่ถุงให้แจกเด็กน้อยโลดคนละเซต เพราะว่าอาหารกลางวันเด็กน้อยแบบศูนย์เด็กเล็กส่วนมากก็สิเป็นข้าวต้ม สิเป็นอิหยัง แล้วก็เขาเฮ็ดอยู่แล้วครับ เขามีอาหารกลางวันทุกมื้ออยู่แล้วเนาะ สนับสนุนจากรัฐบาลอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวเฮ็ดเป็นเสริมไป เดี๋ยวสิเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าสิเอาเป็นผลไม้บักแอปเปิลคนละหน่วย ขนม แล้วก็คือว่านมเนาะ แล้วแต่เดี๋ยวสิจัดให้มันอยู่ในงบนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นให้มา 100 เหรียญแคนาดาเนาะ ก็สิประมาณ 2,400 ก็สิได้กลับเข้าไปเอาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ 4 โมงครึ่งล่ะ เขาปิด 6 โมงเนาะ ก็เลยมาอัดคลิปก่อน ว่างหั้นนี่ก็แวะซื้อของอยู่ตลาด ซื้อผักเนาะ แล้วก็ซื้อของอยู่แมคโครนะครับ อันนี้ก็สิเป็นแผ่นปอเปี๊ยะแช่แข็งเนาะ ที่เราสิใช้ ผมสิห่อให้มันแน่นกว่าเก่าตามคำแนะนำของหลายๆ คนเนาะ ป้าหลายๆ คน หรือว่าพี่หลายๆ คนเพิ่นแนะนำเข้ามาว่าห่อให้มันแน่น มันจั่งสิบ่อมน้ำมัน น้ำมันจั่งสิบ่เข้าไปข้างในได้เนาะ แล้วก็เวลาพับข้างอะ ก็คือให้มันแน่นน่ะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันนี่ก็คือให้เต็มกระทะไปเลย แบบให้เคิ่งกระทะไปเลยนะ ที่เพิ่นเห็นผมทอดน่ะ เพิ่นว่าน้ำมันมันหน่อย มันสิอมน้ำมัน ก็แม่นความเพิ่นอีหลีล่ะพี่น้อง มันอมน้ำมันอีหลีเนาะ เที่ยวนี้ก็สิใส่พิเศษขึ้นมาเนาะ เพราะว่าเฮามีผู้สนับสนุน อันนี้ก็คือเห็ดหอมเนาะ เฮาไปหาเห็ดหูหนูมันบ่มีพี่น้อง อยู่ในแมคโครน่ะ ก็เลยได้เห็ดหอมมาเลยแพ็คหนึ่ง แพ็คนี้ 60-70 บาทมั้ง ประมาณนี้ล่ะ 65 บาท ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง เห็ดหอมเนาะ ใส่ของดีไปเลย แล้วก็กะหล่ำ 2 กิโล ออกมาจากปากซองคือถืกแท้ ออกมาจากปากซองแดนหนาวอยู่ลาวน่ะ กิโลละบ่ถึง 5 บาทซ้ำ มาฮอดกิโลละ 40 บาทเนาะ อุบลนำเข้ากะหล่ำจากปากเซนำเด้ครับพี่น้อง จากลาวนำ วุ้นเส้นก็สิใส่ 2 กิโลเนาะพี่น้อง ซื้อมาสองถุง ซื้อมาสองถุง แล้วก็ผักสลัดกินกับเนาะ แล้วก็ผักนางเลิศ 15 บาท ผักสลัดนี่ประมาณ 60 บาทครับ แล้วก็มีผักสะระแงะ <laughs> เอ้ย ผักสะระแงะ ใบสะระแหน่ครับ บ้านผมเอิ้นผักอีแงะเนาะ บางหม่องก็เอิ้นผักสะแงะ บ้านผมเอิ้นผักอีแงะ หรือว่าใบสะระแหน่นั่นล่ะพี่น้อง ซื้อมาอันนี้ก็ 50 บาท ประมาณโลหนึ่งครับ พอมัดละ 25 ก็เป็นผักนะครับ ผักก็เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่หมู หมู ลืมครับ ลืมอีหลี ลืมแฮง หมูสับ นี่ละของที่สิอันนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือกล่องครับ แพ็กเกจ นี่ อันนี้ก็ 25 ชุดเนาะ เฮ็ดใส่กล่อง 25 กล่องก็สิแจกในบ้านนี่แหละครับ แจกแถวเฮือนใกล้ๆผมนี่แหละ แล้วก็แจกพวกผู้เฒ่านิดจักหน่อยเนาะ เนาะ แล้วก็สิแจกลูกค้าประจำโรงสีอีพ่อที่เอาข้าวมาสีประจำอะเนาะ ผมก็สิว่าสิแจกเขาเจ้าอยู่เฮือนที่แบบเขาเจ้าเอิ้นสีประจำประจำ แบบบ่เปลี่ยนไปสีโรงสีอื่นเนาะ ผมก็ว่า อีกอย่างหนึ่งผมก็สิว่าปีใหม่น่ะ ผมว่าสิเฮ็ดของสมนาคุณลูกค้า คือเขาเจ้าบ้านผมเขาเจ้ามักกินหนัง จี่หนังเนาะ ก็สิซื้อหนังควายจากลาวล่ะครับ หนังควายที่ผมซื้อประจำอะ เขาเจ้ามักแฮงอยู่บ้านผม เขาเจ้าแบบเอาไปเว้าปากต่อปาก สิซื้อมา แล้วก็เอามาแจกเฮือนละสามสี่เส้นเนาะ แบบปีใหม่อิหยังแบบ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดอยู่ครับ ปีใหม่แบบลูกค้าโรงสีเนาะ ก็สิเฮ็ดอยู่ครับ เว้าพื้นว่าข้างหน้าพู้นดอก อนาคตข้างหน้าเนาะ อันนี้ซื้อมาสองอันเพื่อที่ขายอีกเนาะ อันนี้อันละ 70 กว่าบาทครับ บ่แพง ผมใส่เป็นกล่องใสแล้วก็มีฝาปิด แล้วก็น้ำจิ้ม ถ้วยใส่น้ำจิ้มเรียบร้อยครับ บ่ต้องมานั่งไห้ เอาใส่แล้วก็ปิดฝาเลย แล้วก็เรียบร้อยครับ บ่ต้องอิหยัง นี่เอาใส่ถุง เฮ้ย ประตูลงมา อันนี้ก็สิง่ายครับ คือง่าย แต่ว่าสิเฮ็ดแจกผู้เฒ่า 20 ชุดครับพี่น้อง ประมาณ 25 ชุดนั่นน่ะ เฮ็ดแจกผู้เฒ่า ก็รวมวัตถุดิบก็สิพันกว่าบาทพู้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าสิ่งที่ผมบ่ทันได้ซื้อก็คือน้ำมัน น้ำตาล น้ำตาลนี่เอามาเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ น้ำส้มสายชูมีแล้วนะครับ แล้วก็น้ำตาลเนาะ น้ำมัน แล้วก็บักถั่วดิน หรือว่าถั่วลิสงอะครับพี่น้อง สิซื้อถั่วลิสงอีก นี่ขนาดแบบผมคิดว่าผมชัวร์ๆแล้วแบบก็ยังลืมนะครับ เหลือหมูอีกสี่อย่างนะครับพี่น้อง ที่ผมสิซื้อ น้ำตาล น้ำมัน ถั่วลิสง แล้วก็หมูสับเนาะ ที่สิเอามาใส่เป็นปอเปี๊ยะนะ แล้วก็แครอทนั่นล่ะ แล้วก็แครอทเนาะ ห้าอย่างที่ผมสิซื้อ ขนาดผมคิดว่ามันแบบชัวร์แล้ว ยังบ่ชัวร์พี่น้อง ซื้อของนี่ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาหลานไปนำพี่น้อง ย่างตลาดนี่ โอ้ย ปวดหัว จักสิซื้อของ จักสิเอาหลาน จักสิหิ้วของ พี่น้อง มันหลาย ซื้อไก่ทอดกับอัน ให้เพิ่นมากินข้าวแลงเนาะ ไก่ทอดหาดใหญ่ แล้วก็กับบักเงาะให้น้องไอ อยากนมก็อยาก เพราะว่าไปโรงเรียนนั่น เขาบ่ให้กินนมพี่น้อง ไปโรงเรียนศูนย์เด็ก เขาบ่ให้กินนม เขามีนมให้ มีนมจืดให้เป็นถุง นมจืดของรัฐบาลล่ะ เป็นถุงให้เนาะ หลายคนก็สิฮู้อยู่ ถ้าเป็นคนไทยเนาะ มีนมให้ เป็นนมถุงครับ ของรัฐบาล แต่ว่าอยู่โรงเรียนน่ะ เด็กน้อยประมาณ 2 ปีครึ่งน่ะ เขา นมสิเป็นอาหารเสริมเนาะ แล้วแบบให้ข้าวเป็นอาหารหลัก เขาก็มีข้าวให้กินเนาะ เด็กน้อยสิหิวโหยนมยามเลิกโรงเรียน ก็เลยไปก็เลยสิซ้อแหน่จักหน่อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ฟ้าวไปส่งของให้หมู่นำอยู่ปากเซ ส่งไปกับรถ รถเที่ยวบ่าย 3 มันก็เลยต้องฟิกซ์เวลาแหละพี่น้อง มันก็เลยอิหยังมันก็เลยต้องฟ้าวเบิด พาน้องไออันขึ้นบันไดเลื่อน ขึ้นลิฟต์ อยู่เซ็นทรัล บ่ได้พามาเล่นบ้านบอล บ่ได้พามาหยังเนาะ ฟ้าวหลาย หลานก็อยากขึ้นบันไดเลื่อน เพราะว่าเพิ่นมักขึ้นบันไดเลื่อนพี่น้อง น้องไอน่ะ มาฮอดเฮือนห้าวใส่หมู่ เล่นกับหมู่อยู่โรงรถ ผมก็สิได้กลับเข้าไปเมืองอีกพี่น้อง กลับเข้าไปเมือง ไปเอาเงินเนาะ แล้วก็ไปซื้ออันนี้อีก เพราะว่าเอามันไปซื้อให้มันแล้วล่ะ เพราะว่ามื้ออื่นเราสิได้เฮ็ดแต่เช้าเนาะ ผมก็สิได้เฮ็ดผู้เดียวนี่แหละ บ่ได้เฮ็ดกับไผดอก เพราะว่ามื้อเช้าก็สิคิดว่าก็สิตื่นขึ้นมาเฮ็ดแต่เช้า เพราะว่าสวยมาแหน่เราก็สิได้สีข้าว ผมก็สิได้สีข้าวเนาะ เพราะว่าสีข้าวแล้วก็สิประมาณเที่ยงอะ ก็สิมาห่อแล้วก็ทอดแล้วก็แพ็คเลยนะครับพี่น้อง นี่ล่ะ แต่ละมื้อก็อย่างมื้อวาน ผมรู้แล้วว่าเป็นหยังคลิปมื้อวาน คลิปที่แต่งตัวให้น้องไอไปโรงเรียนน่ะ เป็นหยังคือแบบบ่ได้ มันคอมเมนต์บ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามัน ผมเผลอไปเว้าชื่อจริงน้องไอเนาะ มันจะปิดกั้นทันทีเลยครับ ตามกฎของยูทูบ มันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ อันนั้นผมก็แบบลืมไปเนาะ <laughs> ก็เลยคอมเมนต์บ่ได้ซ้ำ คลิปที่แต่ละมื้อนะครับพี่น้อง ที่ ตื่นขึ้นมาก็นั่นล่ะ แม่ก็เฮ็ดแนวกินเช้า ผมก็ครัวหลานเนาะ ก็พาหลานอาบน้ำ แปรงฟัน ล้างหน้า กินข้าวก่อนไปโรงเรียน แต่งตัวไปส่งโรงเรียนน่ะ ไปรับไปส่ง ไปส่งนี่ก็ประมาณ 8 โมงถึง 8 โมงครึ่ง ไปรับกลับนี่ก็ประมาณบ่าย 2 ครับ ว่างหั้น มื้อนี้ไปรับเพิ่นบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่ง เพราะว่าผมต้องฟ้าวไปเมืองเนาะ บ่มีผู้ไปรับ อีพ่อลาวก็คายาก โรงสีก็ตายนะพี่น้อง ผมสีข้าวแล้ว เหลือสองสอบเนาะ ข้าวเกือบ 20 เนาะ ข้าว 18 19 สอบนี่ล่ะ เหลือสองสอบยังบ่แล้ว ก็ให้เขาเจ้ามาสีต่อ มาซ่อมก่อน แล้วก็อีพ่อก็สีถ่า ก็เลยบ่มีผู้ไปรับหลาน ผมก็เลยไปรับ อีแม่ก็ไปบ่ได้เนาะ มันย่างมันก็ไกลเติบพี่น้อง เทิงลาวก็บ่ค่อยสะดวกนำ ก็เลยรับไปเลยนะครับ นี่ละ ก็เลยมานั่งเว้าสู่พี่น้องฟัง เดี๋ยวสิให้อีแม่เก็บไว้ เก็บของเข้าตู้เย็นไว้เนาะ แล้วก็สิเข้าไปเมืองล่ะครับ บาดที่นี่ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะครับพี่น้อง ไปซื้อของก็บ่ได้ถ่ายตอนซื้อให้เบิ่งซ้ำ ก็มีแต่มาอันนี้แหละ มาอันนี้รวมให้เบิ่งนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ป้ากับลุงเนาะ เพิ่นก็ถือว่าเฮ็ดบุญนะครับพี่น้อง ป้าแตนกับลุงเผยนะครับ ที่เพิ่น หลายคนถ้าเบิ่งตั้งคลิปผมตั้งแต่ปีที่แล้วก็สิรู้จักแล้วเนาะ ที่เพิ่นพาผมไปลาวเป็นเดือนน่ะ เกือบเดือนน่ะ ป้าแตนกับลุงเผยที่เพิ่นไปรับเพิ่นอยู่สนามบินวัดไตอยู่เวียงจันทน์เนาะ พาเพิ่นไปเที่ยวหลวงพระบาง เชียงขวาง วังเวียง แล้วก็ลงมาสะหวันนะเขต ลงมาท่าแขก ลงมาปากเซเนาะ ลงไปอัตตปือ โอ้ เพิ่นเที่ยว เพิ่นไปหาพี่น้องเพิ่นหลาย ไปเล่างาม สาละวันนะครับ นั่นล่ะ เที่ยวนั่นล่ะ ที่ผมไปก็ไปกับเพิ่นนี่แหละครับ ไปกับป้ากับลุงนี่แหละ เพิ่นก็ซัพพอร์ตตลอดเนาะ แบบเพิ่นก็มีโอกาสสำคัญสำคัญเพิ่นก็ซัพพอร์ตนะครับ ซัพพอร์ตตลอดนะครับ ก็ขอบคุณป้ากับลุงหลายๆ นะครับ ที่เพิ่นเอ็นดูเนาะ ก็เทื่อนี้เพิ่นก็ซัพพอร์ต แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดบุญเนาะ เฮ็ดบุญไปในโตนำเนาะ ก็ถือว่า ตอนแรกว่าสิไปแจกโรงเรียนใหญ่ โรงเรียนใหญ่เขาก็มีอาหารกลางวันอยู่แล้ว ก็เลยแจกผู้เฒ่าดีกว่าครับ เที่ยวนี้ก็เลือกแจกผู้เฒ่านำบ้านนี่ล่ะ อยู่แถวอ้อมแอ้มนี่ล่ะ แล้วก็พี่น้องที่เป็นผู้เฒ่าหั่นล่ะ อยู่แถวนี้ล่ะ เพิ่นก็ว่าแล้วแต่ผมสิเฮ็ดเนาะ ก็ขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ มานั่งฟังผมเว้าเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ